เกือบเที่ยงแล้ว กินข้าวไหนดี ยังไม่รู้เลยวะ
เฮ้ยดูดิ เสื้อขาวอะสเปคเลย
น่ารักจัดเดินไปถามดิว่ามีแฟนยัง
จัดไปดิ
เธอ
ทำไมสาวถึงเดินหนีวะ
เองมาหลอกหรือเปล่า
ก็ไม่ได้แย่นี่
คนที่สูบบุหรี่พวกนั้นน่ะประสิทธิภาพสมองจะลดลงนะแถมความจำไม่ดีอีกด้วยสมาธิสั้นด้วยนะ
อืมโหจริงปะน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ ถ้าไม่ตอบผมนั่งแล้วนะ
เอ้า
คุณเสื้อขาวเป็นแฟนหรือยังครับ
ทำไมเหรอคะ
น่ารักอ่ะขอจีบได้ไหมครับ
ก่อนจะชอบใครอ่ะรักตัวเองก่อนนะ
ผมไม่ดีตรงไหน
ไอ้ที่สูบอยู่เนี่ยมันคิดว่าเท่เหรอ
อย่างน้อยบุหรี่ไฟฟ้าก็ดีกว่าบุหรี่มวนอ่ะ
ไม่เลยมันมีโทษร้ายแรงเท่ากันกับบุหรี่มวนเลยนะก่อให้เกิดทั้งโรคเส้นเลือดหัวใจตีบโรคหลอดเลือดสมองอีกทั้งภาวะปอดอักเสบเฉียบพลันอีกทำไมคนเราชอบเข้าใจผิดอะไรแบบนี้
อ้าวเหรอ
ไอ้น้องทำอะไรอยู่
อ๋อผมกำลังเล่นเฟซอยู่ครับ
สนใจเปล่า
ไม่เป็นไรครับพอดีไม่เห็นมีมันไม่ได้เห็นจะมีข้อดีอะไรเลย
สนใจทำไมเท่จะตายไหมสาว
โอ้ เท่ตรงไหนวะ
เฮ้ยมันเท่จะตายนะเว้ย
ไม่เอาอะ
ดูดิผู้ชายคนนั้นโคตรเท่เลยอะไม่สูบบุหรี่ดูดีจังเนาะ
เนาะ
หล่อ
หล่อ เฮ้ยแกเหมือนเขากำลังเดินมาเลยอะ ดีอายเขา
ครับ ไม่ทราบว่าขอจีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวตอนเย็นทักไปนะ
ค่ะ
เฮ้ยทำไมน้องนั้นมันถึงจีบติดวะ
พอจะรู้เหตุผลละก็ไอ้น้องนั้นมันไม่สูบบุหรี่เลย
งั้นเราเลิกสูบบุหรี่ไหม เพราะหญิงที่ ไปจีบมาเมื่อกี้ก็บอกว่าบุหรี่ไม่ดีไง
ก็จริงแถมไม่ดีต่อสุขภาพด้วย บอกถูกบอกมาเหมือนกัน
ไป
ขอบคุณและให้คำสัญญาว่าจะรักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทางฟ้าต้องเสีย